ของมันมีจริงฮะ นะ bet 100จัดให้ฮะโอ้ย150คูณขอได้คูณขอใช้คูณตัวนึงโอเคโอ้ยทองโอ้ย125คูณ112โอ้ยเอาละจ้าเอาละจุ้ย ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอพี่นะ 54,400 บาทฮะ โอ้ยไม้แรกก็เอาเลยเหรอ คำเตือนวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตามเพราะในระยะยาวคนเล่นจะจบที่เสียเสมอถ้าอยากเล่นลองไปถามพ่อกับแม่ดูก่อนนะจ๊ะ ครับสวัสดีวัยรุ่นไทยสายเสี่ยงดวงทุกท่านกันด้วยนะครับผมฮะ นี่ฮะกลับมาเจออีกแล้วนะกับช่องอาจารย์นัทยาสั่งฮะ มันต้องพูดทำเพลงครับพี่นะไปกันไวๆเลยวันนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันก่อนเลย นะอยากเล่นอยากตามลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดฮะ นะวันนี้อยู่กับเกมอะไรนะ Gemstones Gold ฮะ นะอัตราการชนะ 99% นะครับพี่ๆนะถามว่าทำไมวันนี้อารมณ์ดีจังเลยนะนี่ฮะอย่างที่บอกอะ มาเล่นเกมนี้แล้วเจออัตราการชนะ 99% ครับพี่นะอย่าไปรอดิครับผม นะรอมาหลายวันนะรอเวลาเล่นก็จ้องมันชิบหายเลยว่าอัตราการชนะตัวนี้เกมตัวนี้มันจะขึ้นหรือยังนะอย่างที่ผมบอกเว็บที่ผมเล่นอยู่มีสูตร AI ให้นะครับพี่นะมีบอกอัตราการชนะให้ก่อนกดเริ่มเกมเลย เกมไหนแตกมันก็บอกเกมไหนไม่แตกมันก็บอกฮะ วันนี้ทุน10,000ขออนุญาตซื้อ
Okay.
bet 100เลยฮะนะอย่าไปรอฮะ มาดิ นะอัตราการชนะ 99% จะเป็นยังไงฮะนะลองดูกันหน่อยฮะ นะของจริงของเจ้งฮะมาฮะ ลุยครับ ไปฮะ นะ หมายแรกก็จัดหนักกันไปเลยนะ โอ้ยเอาแล้ว เอ้ยอุ้ย100คูณไม่มีอะเด็ โอ้ กูว่าเรียบร้อยฮะพี่ๆฮะ โอ้โหเฮียเอากูหนักเกิน เออ เอาอีกแล้วนะภาพมามั่นใจไปหน่อยฮะ เฮียแตก100เดียวอะ รั่วเลยนะพี่ๆนะ โอ้ยคูณ9ว่ะเฮ้ยเท่าไหร่ฮะ 2,000 กับ25 บาทนะ เรียบร้อย อุ้ยคูณ90คูณ90ได้ใช้ด้วย ไหลไป ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้นะ150เท่าไหร่ฮะโอ้โห 16,800พี่ๆฮะ นะของมันมีจริงพี่ดูดิ ของมันมีจริงฮะ นะ bet 100จัดให้ฮะโอ้ย150คูณขอได้คูณขอใช้คูณตัวนึงโอเคโอ้ยทองโอ้ย125คูณ112โอ้ยเอาละจ้าเอาละจุ้ย ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอพี่นะ 54,400 บาทฮะ โอ้ยไม้แรกก็เอาเลยเหรอ โอ้ยแต่เกือบแสน นะ อะไรเนี่ย 73,325 บาทฮะ โอ้ยเรียบร้อยนะ เลิกเลยดีไหมพี่ๆนะ ตัดจบแม่งเท่านี้พอนะคลิปอะนะได้ตังค์แล้วได้กำไรแล้ว นะพี่ๆบอกกูจะรั่วฮะอะไรของมึงเนี่ยนะ โอ้ยขออนุญาตย้ำเบ็ดร้อยดีกว่าฮะมา ของแท้ นะเขาเรียกว่าของที่ตามหาเลยครับพี่ๆฮะแบบนี้ฮะดูฮะอัตราการชนะ 99% นะ เนี่ยใครยังไม่เคยเชื่อใน AI นะพี่ๆนะลองไปดูกันได้ครับ นะอย่างที่บอกสูตรตัวนี้มีบอกตลอด 24 ชั่วโมงนะ นะเกมไหนแตกมันก็บอกเกมไหนไม่แตกมันก็บอกฮะ และตอนที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้เนี่ยอัตราการชนะ 99% เห็นปะ สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับมาได้เลยนะลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดฮะ
Okay.
เฮ้ยเอาแล้ว คูณได้โอ้โหเหี้ยคูณไม่ได้ใช้ว่ะ หลับฮะ โอ้โหเหี้ยเรียบร้อย นะดูจากทรงแล้วหวานเจี๊ยบครับพี่ๆฮะ นะเจ้ามือบอกหวานเจี๊ยบฮะ190 บาทนะโอ้โหโดนนะไม้นี้ฮะ นะเอาใส่เบ็ดจะแพงไป นี่ฮะเบ็ดน้ำโชคของผมนะครับผมนะเบ็ด30ฮะ ขออนุญาตไปสักทีหนึ่งละกันนะครับผมนะ มาจ้ะ นะแต่กำไรก็เพียงพอแล้วนะเอาทุนมา10,000 เดียวเองนะตอนนี้บวกอยู่ 50,000 กว่าบาทฮะ โอ้ยยังงงเลยพี่ๆไอ้เหี้ยมันแตกได้ไงวะ นะเบ็ดร้อยทำพิษแล้วนะเบ็ดร้อยเอาเรื่องอะ มาฮะลุยกันต่อฮะ ปุ๊บคูณโอเค คูณเบาจัดเลย เบาๆไปก่อนฮะนะ478 472 บาทฮะ มา คูณ90มาอีกแล้วโอ้ยกูนี่เป็นอะไรกับคูณ90ดีได้ใช้ว่ะพี่ เอาแหละเอาละนะ 4,905 บาทฮะ เลิกแน่นอนนะไม้นี้ฮะโอ้ยนะมาอีกไหมคูณ90มีอีกไหม โอ้โหมาไม่พักแบบนี้นะ มา โอ้ยดู อุ้ยโอ้โหฟรีฟรีมาอีกเอาแล้ว เอาแล้วนะยาวๆกันไปฮะแบบนี้ฮะเอา โอ้ย มาติดคูณตัวนึงโอ้โหไม่ติดคูณวะ ติดคูณมาทีพี่นะ เนี่ยติดคูณมาเลย คูณอะไรก็ได้เรียบร้อยฮะ45คูณ109ฮะโอ้เกือบ 5,000 ดีดอกนี้นะ 5,000 กว่าครับ 5,580 บาทฮะโอ้ยหวานเจี๊ยบ เอาแล้ว เนี่ยเห็นไหม นะลองดูกันนะพี่ๆนะ นี่เล่นให้ดูทำไม่เห็นกันไปเลยนะบอกวิธีการใช้ไปแล้วนะครับผมนะมันเป็นแบบ real time เปอร์เซ็นต์มีขึ้นมีลงนะมาลองมาเล่นมาตามดูกัน
Okay.
เอาเรื่องเอาเรื่องไหลๆดิไหลอย่างนี้ คูณลั่นๆโอ้ยหมื่นกว่าก็ bet นี้โอ้ย18,232 บาทอ่ะเอาแล้ว นะเอาแล้วนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวรอดูพี่นะจะไปเกมไหนอะไรยังไงนะเดี๋ยวมาทำกิจกรรมให้เล่นกันดีกว่า นะทุ่มทั่วมานะบอกเลย bet 30แตก 29,000 อยู่นะตอนนี้ฮะและเหลือหมุนอีก11หมุนกับคูณ143ลงมาแบบนี้ เต็มจออีกแล้วอุ้ยเอาดิ ดูดิฮะอัตราการชนะ 99% นะ โอ้ย 10,126 บาทนะฮะ ถูกแม่งสะใจยิบหายเลยว่ะพี่เอ้ย นะ ยังเถื่อนนะผมบอกเลยคลิปนี้ นะสุดจัดประหลัดบอกนะ ของเท่ โอ้ยเอาเรื่องนะแตกแสนนะ เฮ้ยเดี๋ยว ฮัลโหลจ่ายก่อนเพื่อนเฮ้ย เอ็งทำแบบนี้ไม่ได้นะเอาดีๆไอ้หนุ่ม โอ้ยเดี๋ยวก่อน โดนแล้วโดนแล้วพี่ๆฮะ เฮ้ยสีกระชากไปหนึ่งทีเอาบวก5หมุนไปฮะ อย่างชั่วฮะอย่างยู่ฮะ จัดไป มา จัดไป หวานเจี๊ยบ ก็มาดิฮะ175คูณ42อะหมื่นไหมไม่หมื่นนะ 7,350 บาทอะ โหอย่างมันอะนะบอกเลยว่าอย่างมันอะ มาลุ้นต่อฮะ อุ้ยขออีกได้ไหมอย่าพึ่ง โอ้โหตัวเดียวเองสีทอง อุ้ยโอ้โห อย่าบอกนะว่าจะจบแล้ว โอ้โห มีไหม โอ้โหเอาไว้ทีสุดท้ายเลยพี่นะมาหลังท้ายมา scatter ลงมา scatter โอ้โห scatter ไม่ลงฮะแต่ก็ได้อยู่ฮะ27คูณ179ฮะดูดิแต่แค่27 บาทฮะ ติดคูณมา 4,833 บาทฮะ รู้เรื่อง นะรู้เรื่อง นะ bet 30แตกไป 50,634 บาทฮะโอ้ย นะเลิกฮะ นะเลิกฮะ นะฝากไว้ด้วยนะครับผมอยากเล่นอยากตามลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดฮะ นะวันนี้ทุน10,000แตกมาแสนกว่าบาทฮะ นะดูดิ bet 30แตก50,000เมื่อกี้ bet 100ก็แตก60,000กว่าโอ้โหโคตรสุดครับสำหรับคลิปนี้ นะอยากเล่นอยากตามลิงก์ในคอมเมนต์เท่านั้นนะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ